สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง ผักกาดเปลี่ยนสี เอ๊ะ ผักกาดเปลี่ยนสีได้อย่างไร เด็กๆทราบไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันดูนะคะ น้ำ หัวผักกาด แล้วก็แก้วน้ำเราจะใช้ทั้งหมดสามใบนะคะ แล้วก็จะใช้สีผสมอาหารสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็ช้อนค่ะ เราไปทดลองกันเลยค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ ให้เด็กๆค่อยๆเทน้ำใส่ลงไปนะคะ ใช้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แก้วใบ ต่อไปเราใช้สีผสมอาหารสีแดง ค่อยๆหยดลงไปในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แก้วใบที่สองสีเขียวนะคะ แล้วก็แก้วใบที่สามสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนค่อยๆคนนะคะ สำหรับต่อไปเราก็จะใช้ผักกาดขาวที่เรามีอยู่นะคะ ใส่ลงไปในแก้ว เดี๋ยวเราใส่แก้วสีแดงก่อนนะคะ แก้วใบที่หนึ่ง แล้วเราก็ใช้ผักกาดอีกหนึ่งใบใส่ลงไปในแก้วใบที่สองที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบค่ะ เราจะใส่ไปในแก้วใบที่สามก็คือสีเหลืองนะคะ อ่า การทดลองวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ อ่า ต้องใช้ระยะเวลาเด็กๆคอยสังเกตดูนะคะ ว่าผักกาดของเราจะเปลี่ยนสีได้อย่างไร แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าผักกาดของเราเปลี่ยนสีได้จริงๆ จากผักกาดสีขาวกลายเป็นผักกาดสีชมพู แล้วก็จากผักกาดสีขาวกลายเป็นสีเขียว แล้วก็จากผักกาดสีขาวกลายเป็นสีเหลือง ผักกาดของเราเปลี่ยนสีได้จริงๆใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับต้นไม้ ถ้าสมมติว่าเด็กๆรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ก็จะดูดซึมน้ำจากด้านล่างขึ้นไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบ ก็เหมือนผักกาดของเรา จากเมื่อเช้าผักกาดของเราเป็นสีขาว ดูดน้ำสีแดงขึ้นไปที่ใบ ผักของเราก็จะเปลี่ยนสีได้ จากสีเขียวดูดขึ้นไปใบของเราก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ดูดสีเหลืองขึ้นไปก็จะเป็นสีเหลือง
เด็กๆลองไปทำการทดลองดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือรูปกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้ววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
เรามาสรุปการทดลองกันนะครับ สีที่เคลื่อนที่ไปจนทำให้ผักกาดขาวเปลี่ยนสีนั้น แสดงให้เห็นว่ามีการลำเลียงน้ำจากในแก้วขึ้นไป ตามกลีบของผักกาดขาว และระดับน้ำที่ลดลงนั้น ก็เกิดจากการดูดน้ำของต้นไม้ ในพืชมีระบบลำเลียงน้ำและอาหาร เช่นเดียวกับมนุษย์ เราก็มีระบบเลือดช่วยในการลำเลียงน้ำและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย